เพราะ คุณดำ คุณอูมอูมหรือโอมแอม โอเค อัมคุณอัม ว้าว เมนู มันไม่มา โอ้ เมน <laughs> ลุงก็เกินไป เมนูก็แล้วกันอ่ะ แสลง เมนูมันไม่มา2 ปีแล้วจ้า แล้วค่ะหนูไม่แทบว่าจะเฮ็ดจังใด มันจึงจะมาตามปกติ1 เดือนต่อ1 ครั้ง หนูควรเฮ็ดจังใดดี ก็ฟังเสียงลุงนะครับนะดูดดื่มกินเสียงลุง เอาหูมากิน <laughs> หูมากินเสียงลุง แต่ก่อนอื่นกินน้ำก่อนดื่มน้ำก่อนตึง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 โช3 4 5กึก กึกสุดท้ายอมไว้ประมาณ1 ใน 4 ส่วน เสร็จแล้วก็สูดหายใจเข้าไปเต็ม100เกิน 150% ไปเลยปื๊ด กัก ก็คือกลั้นนานๆก้ม ขมวท้อง ไม่พอใจ กดเอามือกด กดงัดกดงัด โกยโกยเหมือนโกยดิน กดเข้าไปกดเข้าไปเจ้ไว้นิ่งๆ3 วินาที1 2 3ยืดตัวตรงแหงนหน้าขึ้นดาดฟ้าหลังคาบ้านสายหน้าซ้ายขวาครับท่านท่านี้คือท่า supercharge นะครับ หมุนไปหมุนมาแอนหลัง แล้วก็ยกมือเลยชโยโหหิวเปิดเปิดเปิดว่าแล้วก็ตั้งหลักให้ดียืนตรงเคารพธงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กระโดดในที่ นะเอาพลังงาน static energy มาใช้ตึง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 ประมาณ5 วินาที10 วินาที เสร็จแล้วก็นั่งพัก หายใจยาวๆ supercharge เข้าจมูกออกปากเข้าปากออกจมูก แค่นี้ขนลุกซ่า ท้องเบาวิว ท่านี้เป็นการกระตุ้นกระตุ้นอะไรกระตุ้นห้วงแห่งจักรวาลก็คือมนต์ลูกมนต์หลานนั่นนะครับ แล้วมันจะโปร่งเบา แล้วคอยดู2 ปี2 ปีมันไปเที่ยว นะเดี๋ยวก็กลับคืนมา1 เดือนต่อ1 ครั้งให้เป็นปกติเดือนละประมาณสัก 200-300 ซีซี ดีไหมคุณโอ้ ถ้าดี ขอบคุณตัวเองที่มาเจอกับลุงหงอกในจอ กิ๊กก๊อกหนึ่งโอเคนะครับหวังว่าคงจะได้รับอานิสงส์จาก